ชีวิตของสาวชิงชิง คริษฐาปิดฉากรักกับนัทอติรุจเปิดตัวหนุ่มคนใหม่แล้วจริงหรือไม่ เหมือนพยายามจะเข้ามาแทรกตรงกลางค่ะกลายเป็นดราม่าขึ้นมาเลยทันที มีชาวเน็ตจับพฤติกรรมนะคะ พระเอกร่วมช่อง อย่างหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์และแฟนสาวจากวิกสามเบลล่าจะเงียบลงไป แต่ถึงวันนี้แล้วเนี่ยชิงชิงเองก็ยังคงเจอกับกระแสที่ต่อต้านกันต่อเนื่องค่ะ ทั้งตามคอมเมนต์ด้วยความรุนแรงในอินสตาแกรมหนักไปมากกว่านั้นก็เกี่ยวกับเรื่องชิงชิงเนี่ยไปเปิดใจผ่านสื่อว่าสภาพจิตใจโอเคขึ้น หนูเลือกที่จะไม่รับสิ่งที่แย่ในด้านที่คนให้กำลังใจเรา ก็รับมันเอาไว้มาพัฒนาตัวเอง ด้านที่ลบมากๆก็ไม่รับมาบั่นทอน ครั้งนี้หนักที่สุดในชีวิตยืนยันไม่คิดออกจากรายการ ก็ยังคงรักตรงนี้ และยังคงอยากทำงานในตรงนี้อยู่ รับยังมีคนเข้ามาอยู่ใน IG บางรูปเองก็มีสัก 2-3 เม้นต์คนบันเทิงแฟนคลับก็แห่แซวนางเอกที่เปิดตัวแฟนหนุ่ม กรี๊ดนางเอกลั่นสุดสวีทชิงชิงเปิดตัวเซฟปิงค่ะ ต้องบอกว่าเป็นหนุ่มหล่อหวานใจที่เจอดราม่าหนักโยงกับพระเอกใหญ่กลายเป็นมรสุมครั้งใหญ่ค่ะสำหรับนางเอกสาวช่องหลากสีชิงชิง ล่าสุดนี้ลดสถานะความสัมพันธ์กับหนุ่มนัทอติรุจเหลือเพียงแค่พี่น้อง ล่าสุดเหมือนจะเป็นการเปิดตัวค่ะกับเชฟปิงเชฟหนุ่มหล่อแบบรัวๆเป็นโมเมนต์ที่หวานมากๆพร้อมอวยพรกันสุดสวีทแคปชั่นบอกว่าค่อยๆเติบโตและเรียนรู้กันไปนะคะสุขสันต์วันเกิดค่ะด้านเชฟปิงเองก็ออกมาคอมเมนต์ไว้หวานฉ่ำเช่นเดียวกันจะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ